หนึ่ง สองสาม
อย่าสะบัด อย่าสะบัด บ่รอดหาง หางบ่รอดฟันตะไลเลยว่ะดิ นั่นน่ะม้วนหางยากลงมาเลยพุ่นนั่นน่ะ
ลักษณะนี้
ขาดเวลาไปเลย หางบ่รอดแล้วน่ะ
เออแล้วก็นี่หางบอลเดี๋ยว
หางบ่ทันออกหางบ่ทันออก
ขาดแล้ว
ขาดแล้วนั่น
หางขาดซ้
ขาดแล้วนั่นน่ะ
กินของของ ขึ้นดีแล้วล่ะเนาะ
ำระวัง ระวังหางเด้อพี่น้องเหลียวบังหาง
แต่ทีนี้หางออกแล้วเข้าใจ
โอ้ ไฟขึ้นนิ่งๆเพียง
โอ้บังไฟสตาร์ทดีสำเร็จ
หางมันบ่ดีเองวะ ผมค่อยหมุนซ่าๆทำนี่บ่น่าเสียหาง
บอมันไปคักเทิงนึงด้วยลง
แต่ว่ามันเขียนไปเรื่อยเนาะ
ครับมันเขียนครับ เมื่อกี้เขียนขนาดครับ เขียนระยะเงา
หางนักก็โตด้วยเนี่ย หางยังก้วน
เอาไอ้ อัน ผมกินน้ำหาที่ผ่านมา
กินลงไปอยู่
เอาไหมผมแก้เมื่อบางนี่
ได้